ด่วนจิงโจ้แดงตายแล้วหลังหลุดจากสวนสัตว์เชียงใหม่ไปโผล่ที่ดอยสุเทพ จากกรณีจิงโจ้แดงเพศเมียได้หลุดออกจากสวนแสดงโซนสัตว์ออสเตรเลียเมื่อช่วงวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมา สวนสัตว์เชียงใหม่และอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพก็ได้เดินทางเข้าปฏิบัติหน้าที่จากฝั่งทิศเหนือไปยังทิศใต้และจากทิศตะวันตกสู่ทิศตะวันออกถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีในวันนั้นก็ยังไม่ค้นพบเจ้าจิงโจ้แดง ต่อมา สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายภูพิชิตช่วยบำรุง หัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพดอยปุย ได้จัดเจ้าหน้าที่อุทยานกับเจ้าหน้าที่สวนสัตว์เชียงใหม่จำนวน เจ็ดสิบ คน เข้าสำรวจบริเวณดังกล่าว และฝั่งทิศตะวันตกฝั่งพระธาตุดอยสุเทพตลอดจนทางฝั่งทิศเหนือ และพื้นที่ใกล้เคียงประกอบด้วยบริเวณค่ายลูกเสือสุเทพ ห้วยตึงเท่า รวมพื้นที่มากกว่า หก ตารางกิโลเมตร คิดเป็นพื้นที่มากกว่า สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ไร่ ในการเข้าพื้นที่ในครั้งนี้ก็มีหน่วยงานต่างๆให้การสนับสนุน โดยทางด้านนายวุฒิชัยม่วงมัน ผู้อำนวยการ มอบหมายให้นายพิชิตชิดมิน ผู้ช่วยผู้อำนวยการเป็นประธานคณะทำงานกำกับดูแลในสถานการณ์ฉุกเฉิน โดยมีความเห็นสรุปเบื้องต้นบอกว่า ด้วยอุปนิสัยของจิงโจ้แดงนั้นมีการตื่นตระหนกง่าย อาจมีผลทำให้การทำงานของระบบอวัยวะภายในต่างๆผิดปกติ เนื่องจากการตกใจจะทำให้กล้ามเนื้อสลาย ก่อให้เกิดความอ่อนแอของสภาพร่างกาย ซึ่งล่าสุดทางเชียงใหม่นิวได้แจ้งข่าวว่าพบจิงโจ้แดงตายแล้วหลังค้นหากว่า สามสิบ ชั่วโมง สวนสัตว์เชียงใหม่เตรียมแถลงเย็นนี้ หากมีความคืบหน้าอย่างไรทางช่องกิจกรรมทำกินจะนำมาฝากคุณผู้ชมกันต่อ ทิ้งท้ายกันเหมือนเช่นเคย ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกิจกรรมทำกิน แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับรู้ข่าวสารรวดเร็วก่อนใครค่ะ